เป็นธีมแบบ black and white แต่พี่เป็นคนเทาๆพี่เลยมาสีเทา
ก็เป็นกลางๆไง กลางๆตอนแรกหนูจะมาสีแบบ สีครีมละ
แดงอ๋อโอเค
เออ
อันนี้ดีอันนี้ดี
แต่ว่าเห็นเห็นชุดพี่ไงก็เลยเออสีดำแล้วกัน
อ่า พี่ไม่เห็นเลย
ก็เปิดหนูเห็นก่อน
ห้าสี่สามสอง
ครับ
ภูมินชิสากับแผนรักฉบับร้ายของเราเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่รับบทบาทใหม่ๆแล้วกันเพราะว่าเราเองไม่เคยได้รับบทสไตล์นี้มาก่อนเป็นตัวละครที่สมชื่อน้ำเขาไหลไปเรื่อยอะแต่ว่าวันหนึ่งเขาก็จะแข็งขึ้นมาได้เหมือนกันแล้วก็คำนิยามเหมือนที่บอกไปเลยก็คือเขาพร้อมแตกหักกับทุกคนทุกเมื่อครับใครเข้ามาเขาพร้อมมีปัญหาหมดพร้อมที่จะใช้งานใช้ผลประโยชน์จากทุกๆคนเพื่อที่เราจะได้สิ่งที่เรามุ่งหวังนั่นก็คือคุณซาร่าครับ
อ่า
ก็คือบทบาทมันก็จะเป็นประมาณไหนอะไรยังไง
บทบาทเหรอจริงๆตัวละครตัวนี้เขาคนจะมองว่าไม่มี ไม่มีความตั้งใจไม่มีความทะเยอทะยานอะไรใดๆเลย
ก็เป็นแบบเกเรเกเรหน่อยอ่ะ
บริษัทของที่บ้านก็ไม่เอา
เออก็ไม่เอา
เรื่องพ่อก็เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรเราไม่สนใจกับบริษัท
เออเราไม่สน
เออไม่ทำงาน
สนใจแต่แบบคุณซาร่าอย่างเดียว
สนใจแต่คุณซาร่าคนเดียวแต่ว่าแค่คนเดียวนะ
ใช่
เราไม่ได้แบบไปสนใจใครมาก่อนเขาอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นเพลย์บอยไม่เอาเอาแต่ความจริงแล้วเราเป็นตัวละครที่มีจุดยืนมากๆจุดยืนของเราคือเราไม่จำเป็นต้องบอกใครถึงความต้องการของเราเรามองทุกอย่างตามหลักความเป็นจริง
อ่า อ่า
พี่จะแบกบริษัทไว้ทำไมในเมื่อแบบอยู่ทุกวันเนี้ยมันก็ตกไปเรื่อยๆวันหนึ่งถ้าเจ๊งขึ้นมามันก็เข้าเนื้อ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราขายตอนเนี้ย เฮ้ยมีกินไปทั้งชาติเลยนะเออมันเป็นมุมนี้ที่เราคิดอะทำไมต้องไปแบกอะไรกับแค่คำว่าพ่อคำเดียวพ่อคงไม่ได้อยากให้เราต้องมาลำบากขนาดนี้มั้งอืมมันเป็นมุมอย่างนี้มากกว่า
อืม
ประกบเข้าอะไรกับใครเป็นพิเศษไหมครับในเรื่อง
นี่เลยเพื่อนของเรามินชิหรือว่าใบชา
ใช่ ใช่ก็คือ อ่าถูกต้องก็คือในเรื่องเนี่ย มีอะไรก็คือเหมือนเราจะแบบคอยคุยกันตลอดเนาะเพราะว่าเราเนี่ยก็ชอบพระเอกส่วนเนี้ยก็ชอบนางเอกก็คือเหมือนแบบเอ่อสลับกันเลยสลับคู่กันเลยใช่แล้วเราก็คือในเรื่องเนี่ยเหมือน เราก็ support เขาอะเออให้แบบจีบจีบคุณซาร่าเลยส่วนเขาก็จะ support เราเหมือนกันให้แบบจีบพี่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในเรื่องเนี่ยเราก็จะเหมือนแรกๆเราก็จะเหมือนรออะไรอย่างเงี้ยรอเวลาอะไรบางอย่าง จนมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราต้องแบบ จีบพี่ดินอย่างจริงจังอืมใช่
คือเราอ่ะเป็นสายแบบมุ่งเลย
อ่า
ชอบบอกชอบตรงๆตั้งใจจีบแต่อันนี้ติดเขิน
อ่าอันเนี้ยบอกชอบตรงๆ ใช่อันนี้ติดเขินอันนี้แบบ
เราก็บอกเพื่อน
อ้อยอิงนิดนึง
เฮ้ยมัวแต่เขินอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่ล่ะ
เออ ถูกต้อง
เดี๋ยวเกิดแบบอภิดินหล่อน้อยกว่าเราก็จริงแต่เดี๋ยวเกิดมันหลุดไปขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ยากอยู่นะ
เออ ใช่ใช่แต่มันก็จะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ใบชาเนี่ยต้องลุกขึ้นมา
เออ
แบบ
ต้องเอาแล้วต้องมุ่งมั่นละ
มุ่งมั้งละเออต้องมุ่งละ
นี่พูดไปตัวอโปนี่มันมันหน้าตัวเองมากเหมือนกันนะเนี่ยครับผม
มัน เออที่จริงสอง อี พี แล้วต่อไปมันจะเพิ่มความสนุกสนานหรือความแบบเข้มข้นอะไรยังไงเพิ่มขึ้นไหมครับ
โอ้ยด้วยความที่มันเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างตัวละครอ่ะเพราะฉะนั้นอะอย่างอย่างตัวตัวอโปเองก่อนแล้วกัน เรามีความสนิทสนมกับพี่ชายเรามากเป็นพี่ที่อยู่กันเหมือนเพื่อนอ่ะ
อืม
คือ คำว่าไอ้กับพี่เนี่ยเป็นเรื่องปกติเป็น feel นั้นเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำพี่จะรู้ทันพี่ทำอะไรเราก็จะรู้ทันเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนการหักเหลี่ยมกันไปมา
อืม
แล้วเราก็จะต้องหาอะไรที่เข้ามาขัดขวางซึ่งกันและกันซึ่งแผนรักฉบับร้ายตามชื่อเลยมันเป็นเรื่องของแผนเนาะ เราแต่ละคนก็จะมีแผนของตัวเองในการเข้ามาสกัดคนต่างๆเพื่อเป้าหมายของตัวเอง
อ่า
อ๋อ
อืมก็เหมือนกันค่ะในเรื่องก็เอ่อตัวใบชาเองเนี่ยก็จะมีพี่ชายที่ชื่อชาคริสซึ่งชาคริสเนี่ยเขาจะไม่ถูกกับบ้านพิมานเดชก็คือบ้านของเพื่อนเราเนี่ยแหละแต่เราดันชอบ
อ่า
พี่ชายเดี๋ยวนะตัวละครเยอะมากเราดันชอบพี่ดิน แล้วเราก็เป็นเพื่อนกับน้ำแต่พี่ชายของเราไม่ถูกกับบ้านนี้ซึ่งมันก็ มันก็จะมี <laughs> นั่นแหละค่ะเหมือนเราก็ต้องแบบคอยปามปามพี่ชายหน่อยว่าแบบเฮ้ยแบบเอ้ยเรื่องเนี้ยมันเกิดมาตั้งนานแล้วแบบปล่อยวางได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ชายเราไม่ปล่อยวางเราก็จะมี part ที่แบบเป็นดราม่ากับพี่ชายค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็จะมีเหตุการณ์หลังจากนั้นอีกที่จะมีแบบ เรื่องราวที่ทำให้เราต้อง ต้องเลือกเอาจริงๆเรื่องเนี้ยมันจะมีความ ร้ายนิดหน่อยแต่ว่ายังยังไม่บอกว่าร้ายแบบไหนอ่า
จบจากเรื่องนี้ของพวกเราจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับผลงานละครในปีหน้าเลย
ต่อจากนี้เหรออามินชี่กันเลย
ค่ะก็ค่ะก็จะมีซีรีส์ค่ะในปีหน้าชื่อเรื่องว่ามรดกมืดค่ะก็เล่นคู่กับพี่เคนภูมิภูมิค่ะแล้วก็มีนักแสดงเอ่ออีกมากมายค่ะอย่างพี่ตองพี่ก้าวหน้าแล้วก็มีนักแสดงในสังกัดอย่างเอ่อวินนี่แล้วก็พี่เติร์กด้วยค่ะใช่ใช่มรดกมืดได้ชมปีหน้าแน่นอนค่ะ
อ่ะพี่ภูมิครับ
ของภูมิก็จะมีละครเรื่องบ้านนางรำครับผมตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่ใช่ของพี่กบของพี่กบใช่ครับที่วันนั้นเราคุยกันไปแล้วก็มีข่าวครับสนามข่าวเสาร์อาทิตย์เป็นหน้าที่ในฐานะผู้ประกาศข่าวเป็นข่าวจริงจังเลยทุกเช้าเสาร์อาทิตย์ตีห้าครึ่งถึงหกโมงสี่สิบห้าอันนี้ก็จะเจอผมได้ยาวๆแล้วก็มีอ่านข่าวข้ามปีด้วยครับก็เขาดาว
โอ้
เป็นยังไงพี่ภูมิพอมางานข่าวช่วงนี้ตรงนี้เออพิธีกรเป็นยังไงบ้างตอนนี้ข่าวมันโอ้โหเนาะ
งานเยอะมาก
ใช่
ตามแบบ
จริงๆต้องบอกตรงๆว่าประเทศเราตอนนี้มันมีข่าวหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากในช่วงที่ภูมิเริ่มทำภูมิทำมาได้ประมาณ เข้าเดือนที่หกแล้วซึ่ง ทุกๆเดือนเนี่ยจะมีเรื่องใหญ่ๆใหม่ๆเข้ามาเสมอ เราก็จะต้องแบบตั้งสติให้ดีในแต่ว่าโอเคโชคดีที่เรามีพี่ๆผู้ประกาศในช่องให้ข้อมูลให้คำให้การ support ให้คำแนะนำเราเยอะมากๆเพราะฉะนั้นในแต่ละข่าวเราก็จะมีการเตรียมตัวค่อนข้างเยอะแล้วก็ในทุกๆวันก็จะเป็นการดูข่าวเยอะขึ้นกว่าเดิมครับ
อย่างพอข่าวที่มันเกิดเป็นดราม่าอะไรต่างๆของทางช่องในประเทศไทยอะไรเงี้ยคุณเรารับมือหรือเราศึกษาข้อมูลยังไง
ในฐานะของสื่อเราต้องรับรู้ข่าวในทุกๆด้านไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งแล้วปักใจเชื่อ สมมุติว่ามีนาย A กับนาย B เราต้องฟังของทั้งสองฝ่ายก่อนแล้วก็มีกรอบเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แล้วเราก็เอามาแชร์ในฐานะว่า คนนี้เขาว่ายังไงคนนี้ว่ายังไงตีความพอประมาณแต่ในฐานะที่เป็นกลาง
เออประสบการณ์มันก็
ประสบการณ์เยอะมากแล้วก็เป็นรายการสดด้วยระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าซึ่ง มีสีสันมากๆแล้วก็มีพี่ๆอีกสองคนประกบเราตอนนี้ก็เป็นคุณโบบูชากับคุณจินนี่ซึ่งสนุกมากๆเลยแล้วก็ทำในทุกๆวันเนี้ยตื่นเช้ามาแน่นอนแหละมันเช้ามากแต่ว่าตอนเราไปทำอะเราสนุกทุกครั้งครับ
มันเครียดหรืออะไรไหมบางทีข่าวมันตอนนี้มัน
ต้องบอกว่าตอนแรกเครียดมากตอนแรกที่ทำมันหลายปัจจัยมีทั้งเรื่องของสถานการณ์สดที่มันเกิดขึ้นมันไม่มีอะไรที่ เป็นไปตามสคริปต์ทั้งหมดเพราะมันคือสดแล้วบางทีข้อมูลมันเข้าใหม่เดี๋ยวนี้ อ้าวมีเหรอเราจะไม่หยิบไปแชร์มีเหรอเราจะไม่หยิบไปประกาศให้คุณผู้ชมทราบแต่ว่าตอนหลังๆมันก็เริ่มเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆทำให้เราไม่เกรงและเข้าไปก็รีแลกซ์แล้วก็สนุกไปกับมันแต่ มันก็มีกำแพงด้านข่าวทุกๆวันเหมือนกัน เราก็ต้องแบบอ่ะค่อยๆทลายกำแพงนั้นฝ่าไปได้
มิ้นชี ไม่จริงๆก็ไม่ได้เป็นงาน
อะไรนะ
ภูมิเหรอ
งานข่าวคู่อ่ะ
อ้าวพูดแบบเดี๋ยวคนจะหาว่าทำไมตอบอย่างนี้ล่ะแต่ภูมิชอบทั้งคู่เลย
เออ
คือในฐานะงานแสดงอ่ะ เรารักงานแสดงมากๆอยู่แล้ว อยากจะทำมันให้ดีในทุกๆครั้ง คือแม้ว่าบางวันเราจะทำแล้วมัน อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวังทุกๆครั้งทุกๆสิ่งก็ตามแต่เราก็ยังอยากทำมันอยู่ดีก็เลยรู้สึกว่าเออเราน่าจะ รักงานนี้มากๆแหละแล้วก็ตอนที่เข้าไปทำเงี้ย เรามีความสุขที่ได้ไปอยู่ในโปรเซสนั้นมีความสุขที่ได้เห็นงานออกมาแน่นอนงานข่าวก็เหมือนกันในฐานะพิธีกรในฐานะผู้ประกาศก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รู้สึกว่าชื่นชอบมาตั้งแต่ ปีหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้ทำมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วรู้สึกว่า นี่แหละเออมันคือตัวเราตั้งแต่สมัยเรียนอะเรื่องการพูดคือเรื่องที่เราถูกบูลลี่ พูดเยอะพูดมากชวนเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เดี๋ยว
เออทุกวันนี้แหละเอาไอ้เนี่ยแหละมาหากิน สมัยเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยก็จะมีวิชาพูด โหวิชานี้มันสนุกจริงๆเลยที่มันเป็นวิชาที่แบบเราชอบเรียนจริงๆ